บุญกุศลนี้แผ่ไปไพศาล ถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ ถึงลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ประชาชนทั่วไปทั้งไกลใกล้ ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน เจ้ากรรมนายเวรและบริวาร ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้ อธิษฐานเป็นการส่วนตัว 1 นาที
Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
แบ่งบุญให้เพื่อนบ้างเยอะที่สุด โมทนาบุญด้วยนะ โมทนาบุญด้วยนะ
โมทนาบุญด้วยนะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านตื่นเช้ามานี้มีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจ รายล้อมด้วยพลังบวก พลังบุญเทอญ สาธุ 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 ข้อคิดประจำวันนี้ ไม่มีอะไรที่สายเกินไปสำหรับเรา เรายังเริ่มต้นใหม่ได้ อะไรที่พลั้งพลาดไปแล้ว ที่แก้ไขไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็กลับคืนมาไม่ได้อีกแล้ว เหมือนน้ำที่ไหลไปแล้วไม่ไหลกลับ อย่าไปคิดถึงอดีตตรงนั้นนะคะ เราเริ่มต้นใหม่ เรายังไม่สาย การที่บางคนบอกว่า ฉันยังไม่เคยบำรุงพระพุทธศาสนาเลย หรือฉันทำยังไงดีล่ะ ว่า ฉัน ตั้งแต่เล็กมาจนอายุป่านนี้ ฉันใส่บาตรปีละครั้ง ฉันยังทันไหม ยังทำบุญทันไหม ยังสร้างเสบียงบุญไปต่อโลกหน้าได้อีกไหม ไม่มีอะไรที่สายเกินไปนะคะ เริ่มต้นใหม่ได้ตั้งแต่บัดนี้ เริ่มทุกๆวัน ทุกๆวัน ทุกวันจนชินเป็นนิสัย แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่ง อาจารย์ไปไลน์ไปบอกว่าให้ ลงเรียน ลงเรียนกับพระอาจารย์ ปวชิระเมธี บอกลงเรียนเลย ฝึกเจริญสติให้เป็นนิสัย เขาบอกโอ้ย ทำไม่ได้หรอก แค่เพียงคิดว่าตื่นเช้าอ่ะ หนูทำไม่ได้ หนูทำไม่ได้ พอบอกเขาไปด้วยความบุญบารมีเก่าของเขา เดี๋ยวนี้เขานั่งจนเป็นนิสัย วันไหนที่จะไม่ได้ฟังท่าน ก็รู้สึกไม่สบายอกสบายใจ เพราะว่ามันชินซะแล้ว นั่งเช้าสายบ่ายเย็นกลางคืนอีก sit in peace อีก นั่งตลอดเวลา เราก็ดีใจดีใจจากคนที่เริ่มปฏิเสธ ตอนแรกบอกว่าไม่ได้หรอก หนูทำไม่ได้ หนูตื่นสาย หนูตื่นเช้าไม่ได้ เดี๋ยวนี้เขาตื่นเป็นประจำ ตื่นได้เองโดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุก อาจารย์ก็ดีใจ หลายๆคนที่อาจารย์แนะนำไป เขาก็เริ่มต้นใหม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่สายเกินไป ถ้าเราอยากจะทำความดี แล้วก็อยากจะอยู่ใน บำรุงพระพุทธศาสนา เราเป็นพุทธบริษัท 4 ของพระศาสนานี้ แล้วบางคนบอกว่า ฉันหมดศรัทธาแล้ว ฉันไม่ศรัทธาแล้ว ตอนนี้คำว่าศรัทธาเนี่ย ศรัทธาแบบไหน เราอยู่ในเป็น จักรหนึ่ง เป็นองค์กรหนึ่ง เป็นบริษัทหนึ่ง ในของพระพุทธศาสนา มี ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา นั้นเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยจรรโลงพระพุทธศาสนา ถ้าเราบอกหมดศรัทธา หมดศรัทธา เราศรัทธาใคร บางคนบอกว่า โอ้ยเดี๋ยวนี้นะ ไม่อยากทำบุญแล้ว ไม่อยากไปวัดและมีเรื่องต่างๆ เยอะแยะมากมาย อันนั้นคือเป็นส่วนหนึ่ง เป็นบริษัทหนึ่ง เราก็เป็นบริษัทหนึ่ง เราก็จรรโลงไป ถ้าเราไปขยาย ขยาย ขยายเท่ากับเรานั่นแหละที่ไม่ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพราะนั้นเราทำดี ทำดีไม่ต้องคิดว่าเราเคยทำอะไรไว้กับใคร ให้เราคิดว่าใครที่ทำอะไรไว้มีบุญคุณต่อเราให้เราตอบแทนก็เพียงพอแล้ว แล้วสิ่งที่ทำไปเราไม่ต้องหวังผล พอเราไม่หวังผลน่ะ เราก็สบายอกสบายใจ เราก็ไม่ต้องคิดมาก เราถือว่าเราทำบุญ ทำบุญแล้วจิตใจเราก็ดีมีกุศลนะคะ ทำให้เราตื่นเช้ามาหน้าตาสดใส มีชีวิตที่น่าพอใจรายล้อมด้วยพลังบวก แล้วก็มีกัลยาณมิตรที่ดี ไปทางไหนก็ได้รับแต่ ต้อนรับเชื้อเชิญ แล้วก็ได้สิ่งต่างๆ แบบมหัศจรรย์ ได้สิ่งที่ต้องการแบบมหัศจรรย์ ท่านลองฝึกปฏิบัตินะคะ เพราะว่าอย่างเราไปที่ไหน อย่างเช่น อยากได้ที่จอดรถน่ะ ก็ได้ที่จอดรถใกล้แล้วก็ดี มีที่จอดรถสำหรับเรา สมมุติเราเข้าไปเขาก็ออกทันที ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เราคิดพลังบวก คิดถึงกัลยาณมิตร แล้วก็มีเพื่อนๆ ที่อยู่ในพระพุทธศาสนา แล้วก็อยู่ในห้องเดียวกัน ในซูมเดียวกัน ตื่นเช้ามาเราก็ได้เรียนนะคะ ได้เรียนรู้ ได้ฟังพระธรรม ได้ฟังเทศน์จากท่านสมเด็จพระ วชิรเมธีนะคะ เราก็สบายอกสบายใจ ตื่นเช้ามาขอให้ฟังเป็นนิสัย ทำเป็นนิสัย แล้วก็นำมาพฤติปฏิบัติ แล้วทั้งวี่ทั้งวันเราจะมีความสุข แล้วเราก็จะได้สิ่งที่ดีๆ ที่ไม่คาดคิดเข้ามาในชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ